เฮ้ยปอบ แม่สีกลับมาแล้วเสียงแซวๆวันซุ่มมูเจ้าเอิ้นส่งมาสันว่า
ว่า
ยัง
เอาแบบ
โอ๊ย ผมปิว ผมปิวคักแท้ ผมกะยาวผมกะปิว จะรวยสวยเก๋
ดัจจริต สวยเก๋คาราเล่ ปอบ
สวัสดีสวัสดียัง
ดัจจริต ทำเป็นใส่วิกใส่วิกเอากระดาษจุมาเนี่ย เรียกหน้าไหม
หุ่นไหว้ภัยถุงโซจะได้อยู่ได้กินเนี่ย
เอาบอกให้เอามาวางก็วางแหมม หาตมมึง มาแหกหูแหกตาดู
เบิ่งเมนูอย่างก่อนบ่นี่
สวัสดีจ้า
แม่ยายสีสวัสดีจ้ะ แม่ยายสีว่าเธอ
ไม่มีสี
แม่ยายสีกลับมาแล้วเสียงแซวๆวันซุ่มมูเจ้าเอิ้นส่งมาสันว่า
ว่าสวัสดีจ้า
อันแม่ยายสีอันมีคนเรียกร้องหลายๆบอกให้แม่ยายสีกลับมาแฮเด้อคิดฮอดว่าสันว่ามื้อนี้มาแล้วเด้อมากับสู้มื้อนี้ สู้หมูอ้วน อันมื้อนี้ได้เมนูอันแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องสุผู้สุคนเด้ออันตำ ไงวะชู
ก็ตำปูม้านี่แหละ
ตำปูม้านี่ล่ะพี่น้องตำปูม้า อันเผ็ดๆใส่บักพริกหลายหลายหมูอ้วนกินได้บ่เนาะนี่ อันขั้นตอนแรกขออัน ซิมเส้นบักฮวงกันเด้อนัวบ่
กินมาแล้วฉันก็สิด่ากันละ
นัวนัวพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆน้ำกันจ้ะ มันก็ผักอันนี้หลายๆนะเขาเรียกผักอะไร
ผักเสื้อ
บ้านหมูอ้วนเอิ้นผักเสียวว่าซั่นบ่แม่นอีหลีบ่พี่น้อง เอิ้นผักสลัดก็ว่านะหมูอ้วน
เอาเพราะมันไปทางไหนมันก็มีแต่แบบนั้นเนาะ
บ่
มีแต่ผักอันเนี้ย มันจะเป็นอาหารจานไหนก็เป็นแบบเนี้ย
ส้มตำนัวมาก กินไปเคี้ยวผมไป
คนนี้ร้านขายไข่ไปเปิดใช่ไหม เดี๋ยวจะเอารถมาจอดหน้าร้านตรงนี้
อันไข่ไม่มา พี่น้องปูม้าสดสด ตอนที่เราไปซื้อมันยังเป็นๆอยู่นะ ยังดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวอยู่
ไม่รู้ว่าติดจอดหน้าร้านคน แอบร้านคนสตาร์ทรถหาที่แจกจัง น้ำมันก็แพง
ตลอด ตลอดเลยคนที่จอดหน้า ร้านไม่ว่าหรอกแต่ว่า ไอ้นี่น้อย ปิดสตาร์ทเครื่องอ้อยปิดอันดับเครื่องหน่อย
ไม่เคยว่านะจอดหน้าร้าน ไม่เคยห่วงหรอก
บางคนดัดจริตฮ้อนหลายบ่ปิดฮอดอะไรบ่ปิดฮอดดับเครื่อง ก็ฮู้อยู่หรอกว่าฮ้อนประเทศไทย แล้วก็ปิดแหน่เถอะอัน เครื่องมันแพงเป็นห่วงสุขภาพ เงินเขาดอกบัว
คุณอาคลิปเสร็จจะไปเอารถไปจอดตรงนี้ไหม
แล้วแต่
มันต้องมีใครมาจอด อ้าวกูมา ไปละ
ไปรถ
จะทำป้ายแค่อันนึงเนาะ
เมื่อเช้านี้มีรถเข็นส้มตำมาจอดข้างๆตรงโน้น พอสิเป็นลูกค้าเคยซื้อร้านข่อยแล้วไปซื้อพุ่น ซื้อเสร็จ ข่อยมองไปพอดียกถุงส้มตำให้ข่อยเบิ่ง ซื้อก็ซื้อหรือว่าบริวารเงินเจ้า
เขาก็อยากเปลี่ยนรสชาติตุมบาม
ซื้อ แต่ไม่จำเป็นต้องมายกถุงใส่ฉันหรอกสู ฉันบ่สะออดดอก
ก็ยกไปสิก็ยกเขายกให้ดูว่าโอ้นี่ฉันกินร้านนี้นะเธอ
กระสร้างบ่ต้องมายก
อืม
ซื้อก็ซื้อไปลดเงินไปเงินมันดอก
เขาก็กลับมาซื้อที่เก่าเหมือน ของแซ่บของนัวของสะอาดเนาะ
ของฉันทำสะอาดสะอ้าน บ่มัก ก็มักไผมักมันหรอกพี่น้อง <laughs> บ่ได้บังคับพี่น้อง ผู้ใดมาอุดหนุนก็ดีใจผู้ใดบ่มาอุดหนุนก็ตามนั่นล่ะเงินเพิ่นเนาะ
อย่าหาสู้จมหลายพัทิดา
อย่ามาด่ามาเด้อขอจมซื่อๆบ่ได้จมดอกเขาบอกให้ฟัง
เขายกก็ยกเรื่องของเขาปะ
ไม่ยกถุงโซ่สันแหม่ มาต้องโซ่ดอก ซื้อก็ซื้อรั้ว ของเจ้า ของเจ้า วันนี้ทั้งวันนะมีแต่คนมาจอดหน้าร้านเรา
ร้านว่าง
มันว่างอ่ะใช่ไหม
มันว่าง ว่าเผ็ดเว้ย เกี่ยวไปทางไหนก็พอเจอเส้นเจอแต่พริก เจอแต่พริกกับไอ้อะไรวะ บักซีดา
มะเขือเทศสีดา ซื้อราชินีไม่ไหวแพง <laughs> ต้องซื้อสีดาช่วงนี้สีดาไม่แพง เพราะเราใช้แต่สีดา
ใช้เยอะก็ดีนะ
ไม่หรอก
แสบสี
ใช่ปะ ก็พูดไปเรื่อย แซ่บ ปูม้าสดสดพี่น้อง
มันสดหรอก
สดนะ
มันบอกวิ่ง
แล้วตอนที่เราไปซื้อมันวิ่งมันใส่ออกซิเจนอยู่
ก็ตอนนั้นกับตอนนี้มันเหมือนกัน สดจริงต้องวิ่งเนี่ย อาจจะทำเมนผมแล้วตัดจริต สวยก็บ่สวย
ไม่สวยหรอกค่ะแต่อันนี้มันแซ่บ
แซ่บเหรอ
ดูสีพี่ก่อนว่าแซ่บหรือไม่แซ่บ
เผ็ด
เผ็ด ผมว่าปาก ปูมาปิ้นเอาแน่ไหม
แกไปยัง
อ่ะ
แค่ ถึงว่าแล้ว
จ้ะ หอยหมูวันเผ็ดพี่น้อง
ถึงก็อาจจะช่วย
ชื่อได้ อาบน้ำผ้าจากพี่น้องเดี๋ยวนี้หมดที่ เดี๋ยวซีเริ่มกินต่อเอาขอบคุณมาผูก คลิปนี้กากาขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อที่ติดตามชมคลิปอันของ พ่อผู้ใหญ่บ้านเพื่อนพี่น้อง คอยกับมัวเป็นสู้กันเลยได้ตอนนี้ <laughs> ก่อนจะไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนและที่สำคัญมีเงินทองใส่หลายๆเด้อจ้ามื้อนี้ไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เอออีปอบ